สวัสดีครับ พี่น้องชาวไฮ่ชาวสวนครับผมมาพบพ้อคือเก่าครับผมกับบ่าวโรจน์ครับผมกับช่องเกษตรอีสานอินดี้ครับผมก็มามื้อนี้ครับก็บ่ได้อยู่ใน อ่าสวนมาเลยนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้บักท่านก็เริ่มสิ เป็นช่วงท้ายแล้วนะครับ มื้อนี้กับบ่าวโรจน์ก็หลังจากคลิปแล้วที่สอนวิธีการเฮ็ดวาล์วนะครับผมวาล์วบ่ว่าจะเป็นวาล์วจุฬาหรือวาล์วสองห้องนะครับเนาะมื้อนี้ก็สิสอนวิธีการเฮ็ด อ่า แอกหรือว่าสนูครับผมสนูวาล์วสูตรลั่นทุ่งของบ่าวโรจน์เองครับผม โดย อ่า เปิดสนูในตัวนี้จะเป็นเปิดยางเป็นเปิดพลาสติกอ่า สีแดงนะครับเนาะเป็นคือแบบความหนาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ มิล มิลประมาณมิลนะครับผมประมาณมิลกว่าๆครับผมตอนนี้ก็จะมีการเก็บงานนิดๆหน่อยๆครับตอนนี้ไม่ต้องได้เก็บงานนะครับอันนี้ก็จะเก็บงานแล้วนะขั้นตอนการนี้ก็คือครับผม อุปกรณ์ไฟแช็ก ไฟแช็กครับผมแล้วก็เทียนไขแล้วก็เชือก เชือกที่เขาจะมาเห็ดเข้าสนูแล้วก็ จะเป็นเชือกเส้นน้อยครับผมเชือกเส้นน้อยเนี่ยเป็นเบอร์ เบอร์สามเบอร์สามเบอร์สองเบอร์ใดก็ได้ครับเบอร์ได้น้อยครับผมเพราะว่าการตาผู้ใดบ่อยากเอาไปมุ้ย แยก ออกเป็นสามเส้นก็ใส่เส้นน้อยเนาะครับเนาะใส่เส้นน้อยให้น้อยที่สุดนะครับผมแล้วก็กาวร้อนครับผม กาวร้อน กรรไกร ครับผมกับมีด มีดอิโต้ <laughs> มีดอิโต้คมๆของเขา ฝนใหม่ๆได้พี่น้องนะเอามาไว้สำหรับตัดแต่งครับผมบ่ว่าจะเป็นการขูดเพราะว่าบางครั้งมันเข้าเปิดผมวันนี้มันจะมีรอย ลวดลายมันนะครับผมเฮาก็ขูดให้มันจีออก พอเปิดนี้มันเป็นเปิดบางแล้วเฮาก็จะขูดขูดนิดๆน้อยๆเพราะว่าขูดเพื่อใส่มันเรียบในการ เฮ็ดให้เปิ้น ใบสะดุ้งนี่มันตีลม ตีลมง่ายขึ้นนะครับเนาะแต่ว่าคันถ้าเฮาขูดหลายเสียงมันสิบ่แน่นครับผมแต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าบางครับผมถ้าเป็นเปิ้นดำเป็นเปิ้น เนื้อแน่นๆหนาๆนั่นตัวหนาๆนั่นตัวนั้นจะดีครับผมเพราะว่าเฮาขูดขูดให้บาง บางได้ประมาณนี้เลยคือตัวนั้นมันจะเสียงดีเสียงแน่นนะครับเนาะแล้วที่สำคัญครับตอนนี้ก็ผู้ใดว่ามียางบักตอยหรือว่า อ่า พื้นที่ที่มี ถนนยางบักตอยนะครับผมเป็นยางบักตอยที่มันเยื่อมออกมานั่นเฮาก็สามารถเอามาเฮ็ดเป็นหัวสนูได้แต่ว่ารถบ่ได้ไปหากระใส่นี่ครับปืนยิงกาวครับผมปืนกาวแล้วก็นี่ครับกาวเทียมกาวแทง ครับผม แล้วก็เข็มครับผมเข็มตัวนี้ก็ไว้สำหรับเจาะ เจาะรูสนูนี่ครับผมนี่อันนี้คือเบาโหลดที่เรียบร้อยแล้วนะครับเจาะรูสนูครับผมเจาะเป็นสองรูแล้วก็เดี๋ยวเบาโหลดจะสอนวิธีการลอยครับผม ครับผมมาเริ่มกันเลยครับผมสำหรับการลอยอันนี้เขาจะเป็นเข้า เป็นเชือกเส้นในนะครับเนาะเป็นเชือกเส้นในที่เขาเอาไว้ข้างในนะครับผม โดยการลอยเนี่ยคือเป็นการลอยแบบคล้ายๆคือยังเขา นี่ครับห่อสอดสอดเขาลู่ สอดเขาลู่บนอ่า สอดเขาลู่บนลู่แรกครับผมเนี่ยสอดเขาลู่ปุ๊บดึงขึ้นมาครับผมโค้งขึ้นมานะครับ แล้วก็มา เขาบนเรื่องอีกลู่หนึ่งครับผม อ่าอีกลู่หนึ่งครับ เดี๋ยวพี่น้องเห็นตามผมได้ครับนะอ่าเห็นไปจังสี่ครับผมแล้วเขาก็รวบสองอันนะครับมาอยู่ร่วมกันนี่สังเกตมันจะเป็นจังสี่ครับอ่า นี่แล้วก็เขาก็ ขอดเลยครับผมขอดรัดเลย การขอดรัดเนี่ยเขาก็บ่ต้องเอาให้เขาไว้ยาวครับผมเพราะว่าตัวนี้เขา จะเป็นเข้าในเขาเรียกว่าเป็นเข้าในเป็นเชือกสัญญา โดยบอลโหลดใส่ซี่เส้นนะครับนะซี่เส้น นะครับแล้วเขาก็ขอดมั่งสิครับ ลักษณะประมาณนี้อ่าแล้วก็รัดเลยครับผมรัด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 ให้มันแน่นๆครับผม อ่าแน่นๆกรรไกรคมๆ เฉือนครับผม ตัดปลายออกครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับเนาะก็จะได้ประมาณนี้ครับ แล้วที่นี้เขาก็ไฟแช็กครับผมปิดหัวจักหน่อย เพื่อกันกันเขาเลื่อนลูดออกนะครับผม ครับ นี่แล้วเรียบร้อยครับผมเฮ็ดจังสีได้ครับได้สองข้างครับผมเฮ็ดจังสีไม่ได้สองข้างแล้วเวลาเฮาลอยครับผม นี่ครับเฮาดึงดึงตรงกลางขึ้นมาครับนะ ดึงตรงกลางนี่ดึงตรงกลางขึ้นมานี่ มันก็จะได้เป็นสองตองครับผมนี่ นี่ ก็จะเป็นเป็นหูแบบนี้นะครับเนาะเป็นหูแบบนี้อ่ะ นี่เฮาก็เอา เชือกเข้าสนูนี่ นะครับ โดยบอลโหลดสิใส่อยู่ประมาณไปกลับก็คือแปด สี่ สี่เส้นไปกลับก็เป็นแปดนะครับเนาะแล้วเราก็มามัดรวบทีเดียวไปเดินเบิ่งกันเลยครับผม อันนี้เขาก็บัดเอาประมาณครับผมเพราะว่าก็สนุมาตรฐานของบ่าวโหลดจะอยู่ประมาณอ่า ยี่สิบถึงสามสิบเซนนะครับเนาะยี่สิบถึงสามสิบเซน นะครับ ยี่สิบถึงสามสิบเซนก็ได้ประมาณนี้ครับ เอานิ้วของเส้นนิ้วห้องนี่ครับผมไป เข้าสนุห้องก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม ประมาณหนึ่งฟุต แต่ว่าห้องก็เห็ดแต่มันเลยฟุตนะครับประมาณสี่สิบเซนไว้แต่ว่าล่าห้องเกี่ยวเกี่ยวขั้นน้ำผม อ่าพอจะเห็ดได้จังซี่ปั๊บห้องก็ถึงจะมาได้ครับทบขึ้นมาอ่าให้มันได้ นี่คือห้องนี่นี่เขาเอิ้นว่านี่เขาเอิ้นว่าเส้นหนึ่งครับผมนี่เป็นสองเส้นแล้ว อ่าเดี๋ยว ตรวจมือ นะครับเป็นสองเส้น ลงไปขึ้นมาก็เป็น สี่ ครับผม สี่ อ่า นี่เป็น สี่ แล้วครับผมนี่เป็น สี่ แล้ว เป็น สี่ แล้ว ดึงปลายมันเท่าๆกันครับผมดึงปลายมันเท่าๆกันแล้วก็ตัดครับผม เขาดึงไปครับ นี่ครับ นี่ครับนับไปนะครับว่ามันจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่อันนี้เขาเอิ้นแปดครับผมสี่พอเขาจะไปกลับนะครับเนาะ ถ้าผู้ใดอยากได้เงี้ยก็อีกก็ได้ครับผมใส่เพิ่มอีกเส้นหนึ่งก็ได้ครับก็คือเอาขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งบ่ต้องบ่บ่บ่ต้องกลับมันก็จะได้เป็น เป็นห้าเส้นก็เท่ากับไปไปกลับสิบนะครับเนาะไปกลับสิบ แล้วก็นี่ครับ เชือกตัวนี้เขาดึงขึ้นมาโดยจากตอนแรกมันจะเป็นลักษณะสีมั้งครับเนี่ย ตอนแรกมันจะเป็นลักษณะสีที่เขาขอดที่นี่เขาก็ดึงตรงกลางขึ้นมาครับผมนี่ ดึงเส้นกลาง นี่ดึงเส้นกลางขึ้นมาครับมันเกิดได้สองบ่วงนะครับเป็นสองบ่วง ต่อกัน เป็นอย่างบ่เราก็เห็นแบบนี้เลยครับการเจาะรูกลางเนี่ยคันถ้าผู้ใดเจาะกลางมันก็ดีครับแต่คันถ้าเจาะบ่กลางนี่มันจะเห็นได้ ใบสนูเฮาบ่กลางบ่ บ่ balance บ่เกินกันบ่ง่าย อ่าบ่เกินกันเนี่ยครับสอดเข้ามาดึงครับผม ดึงมาเลย ครับดึงเข้ามา แล้วเขาก็ไล่ไปมันเท่าเท่ากันครับผมเพราะว่าเขาจะได้ตัด ครับมันจะได้ลักษณะสิครับผม ได้ลักษณะสิอ่า หลังจากนั้นให้เขาพยายามดึงนะครับนะ คอยไอ ตัวที่เชือกที่เขาขอดเนี่ยครับผม เชือกที่เขาขอดที่มันเป็นหัวนะครับเห็นปะ ครับเชือกที่เขาขอดเนี่ยเขาพยายามดึงดึงลงมาให้มันอยู่ใน อ่าอยู่ในใบใบสนูเพราะว่าเขาจะบอกออกมาข้างนอกครับมันสิ มันสิเห็นในเวลา ใบสนูเขาหมุนไปหมุนมามันสิ สิเสียการ balance นะครับผมบาโลดถือถืออย่างหนักเลยพอตัวเขาสอนไว้ในนี้เดี๋ยวเขา เอาปืนกาวยิงครับผมปืนกาวมายิงอัดหัวอีกรอบนึงกะเหตุมันเท่ากันมันก็ balance ได้แล้วครับเนาะ ครับก็เลยจังซี่เขาก็มาขอดรัดเลยครับขอดรัดเลย ขอดรัด ขอดรัดให้ เกือบเกือบสุดเกือบสุดเข้าในนะครับเนาะ ขอดรัด นี่ครับก็จะได้ลักษณะ แบบนี้ครับผม ขอดรัดแบบนี้ นี่ครับเรียบร้อยครับผมเราเข้ากับเฮ็ดแบบนี้ครับผมตั้งสองขังนะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวบอลโหลดสิรวบรัดตัดตอนไปเลยนะครับนะเฮ็ดสองขังเรียบร้อยเดี๋ยวบอลโหลดสิขึ้นขั้นสนุกให้เบิ่งที่นี่ว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าคันตาเฮ็ด ไปเรื่อยๆมันสิเฮ็ดให้คลิปของบอลโหลดยาวเกินไปนะครับเนาะให้พี่น้องเฮ็ดจังสี่ ทั้งสองขังครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งคลิปต่อไปเดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยครับผม ครับก็หลังจากที่เฮาใส่สายเรียบร้อยนะครับใส่สายเรียบร้อยแล้วบ่าวโหลดก็คือรวบรัดตัดตอนไปเลยก็คือนี่ครับ บ่าวโหลดเฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับผม ก็ เอาปืน ปืนกาวครับผม ปืนกาวตัวนี้ครับผม อัดยิงกาวเข้าไปครับผมอัดยิงกาวเข้าไปแล้วเฮาก็ นี่ครับสังเกตว่า อ่าหัวตรงนี้มันสิบ่มีนะครับเนาะหัวตรงนี้สิบ่มีนี่เพราะว่าบ่าวโรจน์ได้เก็บซ่อนไว้ข้างในนี่ครับนี่ นี่ครับมันจะไปยุ่งนี่อ่า เก็บซ่อนไว้ข้างในแล้วทีนี้เขาก็เฮ็ดให้ เฮ็ดให้หัวนี่มันได้ balance กันที่สุดคือสิบ่มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งได้หลายกว่ากันนะครับผมนี่ครับสังเกตเบิ่งว่าสิเท่ากันดีอ่า อันนี้ก็ หลังจากนั้นเขาก็เก็บนะครับสังเกตตอนแรกมันจะมีเป็นอ่า ตัวหนังสือสีดำมันบ่ครับอ่าบ่าวโรจน์ก็ขูดขูดออกนิดนึงเพราะว่าขูดเพื่อที่สิลบ ลบอ่าลวดลายของเขาที่มันเป็นอ่าสังเกตว่า ใบ พลาสติกนี่มันจะมีเป็นร่องเป็นหลุมนะครับผมเป็นลักษณะเป็นอ่าสี่เหลี่ยมไขว้กันนะเป็นลายลวดลายของเขาเขาก็ลบออกนิดนึงเพราะว่าเพื่อที่จะให้เขาในการ ตีลมครับผมเส้นเสียงเขาจะแน่นขึ้น นี่คือเทคนิคครับผมเขาลบออกน้อยๆก่อนเพราะว่าตอนนี้เป็นลบลบหลายบ่ได้เพราะว่าตัวมันใบสนูตัวนี้มันจะบางบางมากนะครับเนาะบางมากโอ้อันนี้เขาก็ตั้งครับผม ตั้งตอนนี้เบาโลดก็ต้องตั้งแบบเร่งเร่งด่วนก็คือเพราะท่านในวัดแบบมาตรฐานตัวใดก็คือใส่วิธีการใส่นิ้วครับผมใส่นิ้วคืบคืบนะครับคืบ อ่าวัดเบิ้งครับผมสี่ อ่าหนึ่งคืบกับสี่นิ้วนะครับเนาะนิ้วก้อยนี่อยู่หมองอยู่หมองบัก ไอ้ร่อง บักร่องไอ้ ไอ้สายมันพอดีนะครับสองข้างให้เท่ากันครับผมตอนนี้เขาเห็นเขาเห็นหนังสือไปก่อน นะครับ หนึ่งคืบ นะครับสี่นิ้วเท่ากันอ่านี่ครับคือห่อเข้าๆครับผมเพราะว่าสองข้างหนึ่งต้องเท่ากันเพราะว่าถ้าบ่เท่ากันปั๊บข้างหนึ่งถึงข้างหนึ่งบ่ถึงมันจะในการดีดดีดใบสนูจะบ่พร้อมกันเดี๋ยวไปเบิ่งว่า หลังจากที่เฮ็ดแล้วแล้ว ยังไม่ทันทดสอบเสียง แค่ ลบใบ แล้วก็ลองวางหัวครับผมตัวนี้ว่างหัวโหลดจะใส่วิธีการก็คือก็คือใส่หัวที่มีความหนานิดนึงเพราะว่าสิดึงจังหวะเขาบ่ให้เขาแบบ อ่า เร็วเร็วเกินไปเพราะว่าคันถ้าเบาเนี่ยเขาจะเติร์ดเร็วนะครับมันจะเฮ็ดให้เปลืองเปลืองเปลืองเข้าสนูเปลืองสายสนูนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งว่า เสียงสิเป็นยังไงครับผมไปกันเลยครับผม ครับหลังจากที่ตึงสนูเรียบร้อยแล้วครับผมอยู่ในขนาดที่กำลังดีแล้วครับเนาะ สิบ่สามารถตีไม้ตีหยังได้ครับผมประมาณ ถ้าเราเห็นขั้นสนูได้ระดับพอดีนี่ครับสิได้สิได้ประมาณนี้ครับประมาณ ฝ่ามือครับผม เพราะว่าคันตามันเข่งหลายมันก็บ่ดีคันตามันย่านหลายก็บ่ดีครับผมขนาดนี้สิเขาสิได้บ่ตีบ่ตีปีกบ่ตีปีกวาวแล้วก็บ่ตีไอ้ตีใส่คันสนูพร้อมพอจังหวะเวลาเขาก็พืชล้มในแห้งๆเนี่ยเขาเดี๋ยวก็พืชมีความกว้างครับผมของของใบนี่เขาจะพืชกว้างมันจะตี แต่ว่าระดับประมาณนี้กำลังดีครับผมเสียง เสียงสิพอดีเดี๋ยวไปเบิ่งว่า หลังจากที่ลองครั้งแรกมันจะดังยังไงนะครับไปเลยครับผม เป็นยังไงครับพี่น้องครับผมนี่คือเสียงที่ยังไม่ได้แต่งครับผม พี่น้องพอใจเสียงระดับนี้ขนาดไหนเนาะครับเนาะการแต่งของเขาก็คือแต่งในระดับที่อ่า มาตรฐานก็คือบ่ต้องแห้งแล้วก็บ่ซาเกินไปครับผมนั่นคือฟังเสียง การเล่นลมของเขาเนาะครับเนาะ นี่คือ เป็นสนูสูตรลั่นทุ่งของ บ่าวโรจน์ครับผมช่องเกษตรอีสานอินดี้ครับผมผู้ใดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยครับนะกดไลค์กดแชร์ครับผมที่สำคัญครับผมกด subscribe บ่าวโรจน์ครับผมเราไปชมคลิปหน้าว่า บ่าวโรจน์จะเอาคลิปอันไหนมาลงให้พี่น้องเบิ่งครับผม สวัสดีครับขอบคุณครับ สามดวงครับผมสามดวง กับสนุนลันทุง สามเสียง นะครับสีแดงเพิ่งจะทำเสร็จเมื่อกี้ กับวาวจุฬากับเสียวขึ้นวาวจุฬา อันนี้วาว สองห้อง ครับผมสองเมตรกับสนูความยาว ระดับ เมตรกว่าๆครับผม นี่ครับอันนี้คืออัน ครับ มือแรงกะ คือวานครับผมอันนี้บ้านเราจะเป็นสายแข็งครับผม ใส่ปีกแข็งเพราะว่า ต้องบอกว่าปีนี้ลมห้องแห้งนะครับเนาะลมแห้ง อ่า บ่สายแข็งอีหลี เอาบ่อยู่ครับผมนี่ครับ ขึ้นนี่บันเทิงครับผมเราคือสายแข็งสายบันเทิงครับผม ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมคลิปจนจบครับผม